สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเล่น Toca อีกแล้วนะคะ คือเราไม่ได้เล่น Toca นานมากเลยทุกคนคลิปนี้เราก็จะทำเป็นสร้างบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาของกันเลยนะเอ้ยก่อนที่จะไปเอาของเราก็ต้องสร้างตัวละครก่อนใช่ไหมคะ เออเอาอะไรดีนะเอานี้กัน นี่ ไม่มีผมอะไรมาใหม่เลย Toca ไม่อัปเดตเลยอะทุกคน เดี๋ยวเลือกผมก่อนว่าจะผมแบบไหนดี เอาผมแบบนี้ไม่เอาไม่สวย อืม เอา แบบนี้ดีกว่าสวยสุดแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาผมสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ นี่เป็นสีแดงออกน้ำตาล นี่นะคะก็ต้องเอาจมูกที่สวยสุดของเรานะคะ คือจมูกอันนี้
จะเอาใบเดียวหรือสองใบ
เฮ้ย แล้วก็เสียงอาจจะไม่ดีหน่อยค่ะ เพราะช่วงนี้ยังไม่สบาย <coughs> โอเค ต่อไปไปเลือกปากกัน เราก็จะเอาปากแบบยิ้มแย้มนะคะ คุณแม่ร่าเริงค่ะ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราก็จะไปเอาชุดกันนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเอาชุดก็จะเป็นแบบชุดนอนนะคะ ชุดนอน ชุดนอนเอาแบบ นี้ดีกว่า แบบนี้ แม่ใส่แว่นดีไหมนะ ใส่แว่น อืม ดูก่อน ใส่แว่นดีกว่า นี่ต่อไปก็เป็นคุณลูกคนกลางนะคะ เออ คุณลูกคนโต จะเอาทรงผม ไหนดี ให้คุณแม่เลือกดีกว่า คุณแม่เขาจะเอาทรงผมไหนดีระหว่างอันแรกกับอันที่สอง
อันนี้
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกขนตากันค่ะ ขนตาก็ต้องงามๆนะคะเพราะเป็นคุณหนู <coughs> อะไรแม่
เปล่า
เปล่า
หรือจะโดน
นี่นะคะเราก็ปรับตามหมดเลยนะคะ ปากอันนี้ก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะเพราะชอบ ชุดนอน <coughs> ชุดนอนขอ เป็นอันนี้กันค่ะ คุณลูกคนโตไม่ได้ใส่แว่นแต่จะใส่อะไรดี ไม่เอาไม่สวย เดี๋ยวหาหมวก นี่ส่วนหมวกอยู่นี่แล้วจะไปกดอะไรตรงนั้นตั้งนาน นี่ เดี๋ยว ให้คุณแม่เลือกหมวกดีกว่าแม่เอาแบบคาดเอาที่คาดผมนั้นหนูมีให้เลือกคือเอาแบบพวกนี้นะแม่พวกที่มันเป็นแบบเนี้ย
อันนี้
แล้วก็มีข้างบนอีกแบบเนี้ย
อันนี้
เอานี้โอเคค่ะ สวยใช่ไหมคะ คุณแม่สวยไหมคะ
สวย
โอเคต่อไปก็เป็นคุณน้อง คุณน้องค่ะคุณน้อง คุณน้องเอาผมแบบไหนดีคะแม่
อันนี้
คุณแม่เลื่อนคุณแม่ลองเลื่อนดูก่อนค่ะ
อันนี้ดีกว่า
โอเค คุณแม่ไม่ลองเลื่อนดูหรอคะ
ไม่เอา
โอเค ไปเปลี่ยนสีจมูกก่อน แล้วก็เปลี่ยนสีคิ้ว เอาปากเอาปากแบบไหนดีคะแม่
เอามีฟัน
โอเคคุณแม่เริ่มเกรี้ยวกราดแล้วค่ะทุกคน เริ่ม <coughs> เดี๋ยวเราก็จะมาชุดนอนนะคะชุดนอน ชุดนอนชุดนอนก็จะเป็นชุดนี้นะคะชุดนอนเด็กเบบอ โอเคของคุณ ของคนเราก็เสร็จหมดแล้วกันนะคะของคนเราเสร็จกันหมดแล้ว โอเค อุ้ยมีของอะไรมาใหม่เต็มไปหมดเลย โอ้โหไม่ได้เอาของมานาน ของเพียบเลยเดี๋ยวก็จะเปิดกันเลยนะคะบันที่หนึ่งเป็นหมา <laughs> เป็นหมานะคะ เป็นหมาป่าโอ้ยอยู่ตรงนี้เนาะต่อไปอันที่สอง โลกฉันไม่เอาเจอบ่อย อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยอันนี้ก็เคยได้แล้วอันนี้ก็เคยได้แล้ว
ไม่เอาไปจัดบ้านเหรอ
เอาไปจัดอันนี้ไม่ชอบ อันนี้มันเป็นแค่โปสเตอร์ฉันไม่เอา
แล้วแต่
อันนี้ชุดเอา เก็บไว้ในกระเป๋าอันนี้เอาฉันเอาเก็บไว้ในนี้ ไป นี่ อะไรอ่ะ อ๋อพวกขนมพวกของตกแต่งเก็บค่ะ อันนี้อะไรแป๊บนึงขอดูข้างบนโอ้ อันนี้เป็นจอยเกมอ๋ออันนี้เป็นทามากอต ทามากอต ทามากอตอันนี้เป็นขนมไม่เอา อันนี้เป็นตุ๊กตาเอานะคะอันนี้อะไรอะเอาเหมือนกันค่ะ นี่เก็บให้หมดเลยเก็บให้หมด อันนี้ก็เก็บค่ะเก็บ อันนี้เก็บเสเอก ปรปรปตะปิม อืมนี่นะคะเราบางส่วนเราก็จะเอานะคะแต่บางส่วนเราก็ไม่เอาเราไม่ได้ชอบขนาดนั้นบางส่วน โอเคนี้ไม่เอา อันนี้เหรอ เดี๋ยวเอาสิ่งที่เอาไป
เอาไปจัดบ้านไง
ใช่เอาแค่พวกนี้ ไว้ ทำไมใส่ไม่ได้อะ จะบอกแน่เนี่ย เดี๋ยวเอา จริงด้วยอันนี้ใส่ไม่ได้ ใส่พวกชุดลงไปก่อน อันนี้ที่นวดหน้า ที่นวดหน้า อันนี้เป็นกระเป๋าอันนี้ไปตกแต่งได้ อันนี้กระเป๋าอันนี้ไปตกแต่งได้นะคะ อันนี้ของเบบอก เก็บ อันนี้เป็นร่มเดี๋ยวก็จะสร้างที่วางร่มด้วยนะคะ นี่ครีมกันแดดไม่เอาผมค่ะ อุ้ยผมกระเด็นหายไปเลย เธอผมผมหาย
ไม่รู้
ผมหาย นี่อะไรอ๋อ นี่โซนนี้คือเราชอบมาก เก็บให้หมด อันนี้ก็เก็บ อันนี้ไม่เอาเบลริงมาตอบกลับอัน
เดี๋ยวก่อน
ให้ตอบกลับ
เธอ
นี่เลยเธอทำกันบ้านยัง เดี๋ยวเราก็จะไปให้แม่เราตอบให้นะคะ อืมต่อไปก็จะกับเป็นอันนี้ค่ะ พี โอ วี แล้วก็จะเอาโทรศัพท์ไปด้วย กระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์ของคุณน้อง อันนี้เอาไปค่ะ อันนี้ก็เอาไปนะคะ อันนี้ก็เอาไปนะคะ อันนี้ไม่เอา
ตอบว่ายังใช่ไหม
ใช่ นี่แล้วก็ เอาลูกแมวไปอย่างเดียว บูบูปะตะปิม เอาชุด เด็กไป ชุดเด็กแล้วก็อันนี้ไป อะไรแม่
ยังไม่ได้จัดบ้านเลย <chuckles>
อืม เดี๋ยวอันนี้เป็น อี พี แรกก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเก็บของเสร็จอันนี้เป็น อี พี แรกก่อนเพราะมันนานแล้ว
เขาจะไปกินข้าวอะ
อืมใช่หิว I am hungry ตรงใบนี้ก็มีแต่เก็บไปแล้ว อันนี้ไม่เอา
แต่เอาไปไว้ที่บ้านก่อนนะ
อันนี้ใช้ อะไรอ่ะ
หมายถึงเอาของไปไว้ที่บ้านก่อน
ใช่ อ่าอันนี้เอา
ของเยอะมากเลยอะมันเป็นของมาใหม่หรือว่าของที่มีอยู่แล้ว
ใช่ ของเก่า
ของเก่าเหรอ
แต่ของ สองพันยี่สิบห้า คือของใหม่
แล้วของใหม่เอาไปยัง
เอาไปแล้ว อืม คอมพิวเตอร์ อันนี้เอาไปนะคะ อุ้ย โอเค ไม่ได้ข้ามอะไร เอาชุดนี้ไป ชุดอาบน้ำ ก็ตุ๊กตาหมี แล้วก็อันนี้การเลี้ยงดูเด็ก เอาชุดอันนี้ไปด้วยค่ะ เอาอันนี้ไปด้วยค่ะ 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 เอาอันนี้ไปด้วยค่ะ
หมดยังอะ
ยัง
เยอะมาก
ใช่ เยอะเกิน
เราก็เลือกแค่ที่เราจะเอาพอ
ใช่ แต่ปกติรู้เรื่องหมดเลย อุ้ย ติด โว้ย บูบูปตะปิมตาเร็วตาละ เอาอันนี้เอาไปด้วย เออ พวก อืม ไม่มีแล้ว เออ ตรงนี้ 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 เราจำได้ว่ามันจะมีชุดว่ายน้ำอยู่ นี่เจอแล้ว อันนี้ก็เอาไปแต่ชุดนะคะ เอาไปแต่ชุด เอาไปแต่ชุด อันนี้ด้วย เอาไปแต่พวกของ เดี๋ยวค่อยมาต่อมา โอเค
เอาพวกนี้กลับไปไว้ที่บ้านก่อน
ได้ นี่ โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย